คุณบีบีถามว่ารบกวนสอบถามค่ะ
ครับ
แขนท่อนล่างเหี่ยวจากการลดน้ำหนักแก้ไขได้ไหมคะ อย่างไรบ้าง
แขนท่อนล่าง คิดว่าเป็นท้องแขนอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือท้องแขนนะครับอันนี้คือหน้าแขนถ้าเป็นภาษากีฬาเขาเรียกว่าอันนี้เป็นหลังแขนอันนี้เป็นหน้าแขนนะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าแขนนี่เป็นหลังแขนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาสาวๆหรือผู้หญิงก็อันนี้คือหน้าแขนนี่คือท้องแขนนะครับท้องแขนห้อยๆเห็นไหมครับ จริงๆท่อนแขนด้านล่างผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอันนี้ จริงๆท่อนแขนด้านล่างคืออันนี้ อันนี้เขาเรียกปลายแขนนะครับนี่ ปลายแขนหรือท่อนแขนด้านล่างอันนี้คือท่อนแขนบน แขนท่อนบนแขนท่อนล่างเอ๊ะยังไงนะครับ แขน ห้อยๆแล้วก็ต้องเล่นท่าที่มันไปทำให้ท้องแขนมันแน่นกระชับ ก็คือเป็นท่าที่เล่นหลังแขนทั้งหมดนะครับ เรามี กระชับท่อนแขนก็มีนะครับในเพจผมมีครับ แล้วก็ ถ้าอะไรที่มัน แขนตั้งเฉยๆนะครับถือดัมเบลแล้วก็แขนตั้งเฉยๆแล้วศอกตั้งฉากไว้ ขึ้นและลงแบบนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ จำเป็นจะต้องหิ้วดัมเบลนะครับ จริงๆแก้ไขได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่ลดน้ำหนักมากๆแล้วลงมา อย่างรวดเร็วนะครับลดน้ำหนัก30 โลขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเยอะเขาเรียกว่าโย ห้อยแล้วก็ย้วยนะครับห้อยแล้วก็ย้วย
เขาบอกว่าปลายแขนเหี่ยวเขาเพิ่งเม้นมาเพิ่ม
ปลายแขนนะครับ ปลายแขนคือตรงนี้นะครับ
ลืมบอก
ตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ท้องแขน
อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก forearm นะครับนี่อันนี้ตรงนี้ แต่ว่าภาษาไทยเรียกปลายแขนถูกต้องครับก็มีท่าครับมีท่าที่จับดัมเบลใช่ป่ะครับแล้วก็เอาไปวางบนเบาะ แล้วก็จับอยู่ตรงนี้จับดัมเบลนะครับแล้วก็งอขึ้น แล้วก็หย่อนลงงอขึ้นหย่อนลงเพื่อทำให้เนี่ยครับ กล้ามเนื้อเนี่ยครับมันมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ปลายแขนมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับนี่คือปลายแขน ด้านล่าง อันนี้คือปลายแขนด้านบนนะครับนี่ก็มีกล้ามเนื้ออยู่ครับ มันมีท่าอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านบนเนี่ยเราก็จะจับ ถือดัมเบลคว่ำลงอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไว้บนเบาะนะครับอย่าวางชิดข้อมือนะครับวางห่างจากข้อมือสักฝ่ามือหนึ่ง เพื่อให้ ข้อมือคว่ำลงแล้วก็บิดขึ้นได้นะครับ
โค้ชหันข้างให้นิดนึง
อย่างนี้นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อปลายแขนด้านบนนะครับถือดัมเบลนะครับหรืออะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักนะครับ20 ครั้ง30 ครั้งทำไปเลยนะครับแล้วถ้าเป็นด้านล่างปลายแขนด้านล่างอันนี้ปลายแขนด้านบนเนาะด้านหลังเนาะ ก็หงายก็เหมือนกันครับอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้ครับทำ อันนี้ก็เล่นกล้ามเนื้อปลายแขนนะครับหรือสองข้าง ใช้บาร์เบลก็ได้นะครับหรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักแล้วก็ถือสองข้างนะครับ ก็ทำเหมือนกันคล้ายกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อปลายแขนให้ forearm ใหญ่ขึ้นหรือให้ปลายแขนกระชับนะครับ